สวัสดีครับ พบกับ Superbike Podcast กันอีกแล้วนะครับผม EP นี้เราก็จะมาพูดถึงเจ้า Yamaha TMAX Tech MAX 2021 นะครับ ก็คือ Yamaha TMAX 560 ตัวท็อปนั่นเองนะครับ ก็หลังจากที่ Yamaha ยุโรปเปิดตัวได้ไม่นานนะครับ Yamaha ประเทศไทยก็ได้นำโมเดลนี้เข้ามาเปิดตัวใน Motor Expo เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะครับผม เรียกได้ว่าสดๆ ร้อนๆ จากเตาเลยครับ โดยในปี 2021 ที่จะถึงนี้นะครับ เจ้า TMAX ก็จะมีอายุอานามปาเข้าไป 20 ปีแล้วนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโมเดลที่ประสบความสำเร็จมากๆ โมเดลหนึ่งของ Yamaha ก็ว่าได้ เพราะว่าเจ้า TMAX ขายไปแล้วกว่า 300,000 คัน ซึ่งยอดขายตรงนี้ก็สามารถการันตีได้เป็นอย่างดีว่า TMAX นั้นเป็น sport scooter ที่ได้รับความนิยมมากแค่ไหน และในปีนี้แม้ว่าจะมีโควิดระบาด แต่ว่ายอดขายของเจ้า TMAX ก็ยังสามารถทะยานเพิ่มขึ้นได้มากถึง 56% เมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับ โดยในช่วงเวลา 10 เดือนแรกของปีนี้เจ้า TMAX ก็สามารถทำยอดขายในยุโรปไปแล้วกว่า 13,000 คัน ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าทึ่งมากๆ และสำหรับโมเดล 2021 ที่เพิ่งจะเปิดตัวไปนี้นะครับ ก็หลักๆ ก็จะยังคงเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของเครื่องยนต์เป็นหลัก โดยเครื่องยนต์ยังคงเป็นเครื่อง 2 สูบเรียงขนาด 562 ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ แต่ว่ามีการพัฒนาให้รองรับยูโร 5 หรือมาตรฐานไอเสียใหม่ของทางยุโรป โดยมีการเคลมแรงม้ามาที่ 47 ตัวที่ 7,500 รอบ และเคลมแรงบิดที่ 55.7 นิวตันเมตรที่ 5,250 รอบ ซึ่งเมื่อคิดแล้วจะเพิ่มจากเดิม 6% ซึ่งทำให้ได้อัตราเร่งที่ดี และ top speed ที่สูงในระดับแนวหน้าของคลาส จุดเด่นอื่นๆ ก็ยังมีดีไซน์ที่ดูสปอร์ตดุดัน แต่ก็มีความลื่นไหลนะครับ มีเฟรมอลูมิเนียมแบบ twin spar น้ำหนักเบา นั่งสบายด้วย footboard หรือที่วางเท้าขนาดใหญ่ เจ้า TMAX ยังมีช่วงล่างที่ดี ด้วยโช้คหน้าหัวกลับขนาด 41 มม และโช้คหลังเดี่ยวแบบ link type เหมือนบิ๊กไบค์นะครับ มากกว่าจะเป็นสกูตเตอร์นะครับ ตรงส่วนนี้ ตัวรถสามารถเดินทางได้ไกลด้วยถังน้ำมันขนาดใหญ่ถึง 15 ลิตร ในส่วนของระบบเบรกดิสเบรกหน้าคู่ขนาด 267 มิลลิเมตรและดิสเบรกหลังขนาดใหญ่ 282 มิลลิเมตรพร้อมระบบเบรก ABS ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ในส่วนระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยก็จะมี traction control นะครับ มีโหมดการขับขี่ 2 โหมด มี cruise control ซึ่งตรงนี้มีเฉพาะ Tech MAX นะครับ ตัวโมเดลธรรมดาไม่มี มีระบบ Smart Key ช่วยให้ชีวิตสะดวกสบายยิ่งขึ้น ไม่ต้องเสียบกุญแจสตาร์ทรถเปิดเบาะหรือฝาถังอีกต่อไป เพียงพกกุญแจติดตัว ไฟหน้าไฟเลี้ยวและไฟท้ายตอนนี้นะครับเป็น LED ทั้งหมดให้ความสว่างชัดเพิ่มความปลอดภัยได้มาก ช่องเก็บสัมภาระใต้เบาะมีขนาดใหญ่พร้อมไฟส่องสว่าง สามารถเก็บหมวกเต็มใบได้ 1 ใบ หรือเก็บหมวกแบบเปิดหน้าได้ 2 ใบ มีชิวหน้าปรับไฟฟ้า มีอุ่นมือและอุ่นเบาะ ซึ่งทั้ง 2 อย่างหลังนี้นะครับจะไม่มีในโมเดลธรรมดาจะมีเฉพาะ Tech MAX เท่านั้นส่วนราคาขายก็ขายที่ราคาเดิมคือ 539,000 บาท โดยจะมีจำหน่าย 2 สีคือ สีเขียว Tech Camo และสีเทา Power Grey สรุปสั้นๆสำหรับ TMAX Tech MAX 2021 แรงขึ้นแต่ราคาเดิม เพิ่มเติมคือสีเทา Power Grey คิดว่าสาวก Yamaha ที่ชื่นชอบสกูตเตอร์ก็น่าจะถูกใจกันไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมติดตาม SuperBike Thailand ผ่านทางช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ www.superbikemag.com YouTube SuperBike Magazine Instagram ก็คือ @superbikemag นะครับ หากท่านผู้ฟังมีข้อเสนอแนะหรือคำติชมประการใดก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ